ไม่ง่ายเลยจริงๆสำหรับเส้นทางทางการเมืองในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวของอดีตนายกทักษิณที่ในวันนี้กำลังเผชิญกับบททดสอบครั้งใหญ่วิกฤตศรัทธาจากกรณีคลิปเสียงสมเด็จฮุนเซนซึ่งนำไปสู่กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์รับคำร้องสวปมคลิปเสียงดังกล่าวพร้อมมีมติเจ็ดต่อสองสั่งนายกแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ขณะเดียวกันเรื่องของเสถียรภาพรัฐบาลก็ดูจะมีความเสี่ยงมากขึ้นตามลำดับหลังจากการถอนตัวร่วมรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยเพราะถูกมองว่านี่คือรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำดังนั้นการบริหารประเทศภายใต้สมการวิกฤตศรัทธาของรัฐบาลชุดนี้จะเป็นอย่างไรสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถามรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยุทธพรอิสรชัยอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในเรื่องนี้โดยอาจารย์ยุทธพรกล่าวว่าถือเป็นโจทย์ใหญ่มากสำหรับรัฐบาลในการเรียกร้องความเชื่อมั่นจากประชาชนให้กลับมาจากกรณีคลิปเสียงดังกล่าวขณะเดียวกันการบริหารงานของรัฐบาลยังคงต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจที่ต้องเร่งแก้ไขแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่ากังวลสำหรับรัฐบาลชุดนี้ก็คือนิติสงครามที่ถูกนำมาใช้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ณวันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าก็คงเป็นโจทย์ใหญ่มากสำหรับรัฐบาลเพราะว่าก็เผชิญหลายๆเรื่องพร้อมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องทั้งความเชื่อมั่นนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับที่ต้องเรียกกลับคืนมานะครับ เรื่องของการเผชิญกับแรงต้านนะครับในการต่อต้านรัฐบาลจะเป็นม็อบนะครับหรือว่าจะเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอะไรต่างๆก็ตามแต่นะครับ แล้วก็ยังต้องเผชิญกับ เรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือนิติสงครามนะซึ่งนิติสงครามเนี่ยก็น่ากังวลนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะ ส่งผลอย่างไรต่อรัฐบาลนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงสถานการณ์ในพรรคร่วมรัฐบาลสถานการณ์ของฝ่ายค้าน ต่างๆเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็ก็ไม่ง่ายเลยนะครับกับการที่จะฝ่ามรสุมตรงนี้ไปครับ
และเมื่อถามอาจารย์ยุทธพรถึงความเป็นไปได้ที่นายกรัฐมนตรีจะลาออกหรือยุบสภาจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ตามที่หลายฝ่ายมีการเรียกร้องกันซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ยุทธพรมองว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรสุดท้ายก็อาจนำไปสู่เดดล็อกทางการเมืองและรัฐประหารในที่สุด
คือผมว่าไม่ว่าออกทางใดเนี่ยประเทศได้รับผลกระทบทั้งสิ้นนะครับ ถ้านายกลาออกนะแล้วนำไปสู่การเลือกนายกใหม่แล้วเลือกไม่ได้ นะสุดท้ายอาจจะนำไปสู่เดดล็อกทางการเมืองนะครับซึ่งก็เป็นไปได้นะครับที่จะเลือกนายกใหม่ไม่ได้นะแม้ว่าวันนี้เนี่ยเงื่อนไขของทางพรรคประชาชนแล้วจะเพิ่มเติมเข้ามาจากเดิมคือเดิมบอกว่าจะยุบสภาอย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้คือพร้อมสนับสนุนนะครับ ยกมือให้ใครก็ได้ที่เป็นนายกนะครับโดยที่ยอมรับเงื่อนไขอย่างเช่นการแก้รัฐธรรมนูญการทำประชามติเรื่องนิรโทษกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นต้นแต่ซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับก็จะ ต้องบอกว่าโอกาสที่ทาง พรรคประชาชนจะยกให้ใครผมว่าก็ยังไม่ง่ายนะครับที่จะมีใครยอมรับเงื่อนไขเหล่านี้นะหรือยอมรับนะครับก็ต้องอาศัยเสียงในสภาจากฝากฝั่งหนึ่งนะหรือถ้าเป็นทางรัฐบาลนะครับอาจจะยกให้คุณชัยเกษมนะครับซึ่งเป็นแคนดิเดตอีกคนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าสถานการณ์ในพรรคร่วมวันนี้นะครับในบางพรรคก็ยังไม่นิ่งเช่นในรวมไทยสร้างชาตินะครับที่อาจจะยังมีบางกลุ่มจะเข้าจะออกอะไรกันอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าการลาออกมันมีโอกาสที่จะนำไปสู่เดดล็อกอยู่ นะในขณะที่ยุบสภานะครับยุบสภานั้นเนี่ยถ้ายุบสภาไปนะแล้วเลือกตั้งได้มันก็ดีครับแต่ถ้าสุดท้ายเลือกตั้งไม่ได้เราอาจจะเหมือนกับในปีสองห้าห้าเจ็ดนะคือเป็นการเลือกตั้งที่ ถูกขัดขวางหรืออะไรต่างๆแล้วสุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยการรัฐประหาร นะซึ่งการรัฐประหารในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่ต้องบอกว่ามาในรูปแบบของกายภาพหรือว่าการใช้กำลังทหารใช้รถถังนะครับการรัฐประหารในรูปแบบอื่นเนี่ยก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับแต่ดังนั้นเนี่ยยุบสภานะก็ยังคงอยู่ในกติกาเดิมคือรัฐธรรมนูญหกสิบ ซึ่งอาจจะทำให้รูปโฉมการเมืองเองก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนักครับเพราะกติกายังเหมือนเดิมและดังนั้นไม่ว่าจะไปในทางไหนที่ผมว่ามีผลกระทบต่อประเทศชาติบ้านเมืองเหมือนกันทั้งสิ้นครับ
จากนี้ต่อไปจะต้องจับตาประเด็นการเมืองซึ่งอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาล รวมทั้งการเดินหน้าทำงานของครม.ชุดใหม่ การบริหารประเทศของผู้รักษาการแทนนายก ที่จะต้องลุยแก้ปัญหาเศรษฐกิจและปากท้อง การเจรจาภาษีสหรัฐ รวมถึงปมชายแดนและความมั่นคง เพราะทุกสถานการณ์ดังกล่าวย่อมส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นนั่นเอง